คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และประกาศพระปริตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ พระวชิรจริยาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายอารันวาริชาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และประกาศพระปริตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในการขับเคลื่อนธรรมนาวาวังและร่วมรับฟังการบรรยายธรรมในการเผยแพร่พระรัตนตรัยโดยใช้หลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังสู่หัวใจประชาชนจากพระมหาอุกฤษเจ้าอาวาสวัดทุ่งหนองอ้อจังหวัดปราจีนบุรีที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอจังหวัดลพบุรีโดยมีพระครูวิธานาธรรมวิสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีพระครูวรธรรมานุกิจเจ้าคณะตำบลป่าตาลเจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีตุลาการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมพิธี ในการนี้พันเอกบุญสิทธิ์ศรีพงศ์ประจำสำนักพระรานวังพิเศษระดับเก้าหัวหน้างานพระราชกุศลประจำพระตำหนัก อาร์ ซี วี เค เอช คิว พระที่นั่งอัมพรสถานร่วมพิธีในครั้งนี้ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งครั้งที่ หก จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดกัทลีพระนาราม ตำบลบ้านกล้วย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป